ครัวน้ำทิพย์ Channel สวัสดีจ้า มื้อนี้ได้เมนูนึ่งปลาตำแจ่วเด้อจ้ะ ก่อนอื่นเราจะมาตำแจ่วกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาต้มแล้วก็คั่วพริก กระเทียม มะเขือเทศ หอมหัวแดงเนาะค่ะเนาะ ต้มให้สุกก่อนจั่งคั่วเนาะค่ะเนาะ ขาดหอม เดี๋ยวเอาหอมใส่ไปด้วยนะคะ ต้มให้เดือดๆ ก่อน ให้สุกก่อนแล้วค่อยเอาไปคั่วเนาะ คั่วให้หอมๆ จ้ะ ใส่หอมหัวแดงไปนำเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้นึ่งปลาแบบอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ ตำแจ่วแซ่บๆ ค่ะพี่น้องจ๋า นึ่งผักหลายๆ เนาะ ใส่ผักนางตู่ด้วยนะคะทุกคน นึ่งปลา ผักนางตู่ ตะไคร้ ใบมะกรูดค่ะ จะได้หอมๆ นะคะ แต่อันนี้สิตำแจ่วก่อนเด้อจ้ะ พอแห้งได้ที่แบบนี้แล้วก็คั่วเลยนะคะ คั่วให้หอมๆ เลยจ้ะ ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเอามาโขลกค่ะ โขลกแจ่วก่อนนะคะ ตำพริกหอมกระเทียมก่อนนะคะ มะเขือเทศเอาไว้ใส่ทีหลังนะคะเนาะ โขลกกันเลยค่ะ มาโขลกละเอียดพอประมาณแล้วนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ แจ่วมะเขือเทศค่ะพี่น้อง กินกับนึ่งปลา อุ้ย เข้ากันคักค่ะ แจ่วส้มเนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นแจ่วส้ม บ่ต้องใส่บักนาวเด้อค่ะ มะเขือเทศเขาจะมีรสเปรี้ยวๆ หวานๆ นะคะเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ ปรุงรสชาตินะคะ ตามด้วยผงนัวนิดนึงค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แจ่วส้มมะเขือเทศค่ะ น่าทานสุดๆ เสร็จแล้วนะคะ ตักใส่ถ้วย บ่มีปลาร้าเป็นตอน ก็ใส่น้ำนะคะนะ แซ่บๆ นี่ค่ะ แจ่วเสร็จแล้วเด้อ แล้วเราไปนึ่งปลากันต่อนะคะ วิธีการนึ่งปลากะบ่ยุ่งยากค่ะพี่น้อง ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ปลาทับทิมลงไปก่อนนะคะ ข้างในเราก็จะใส่ตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูด ใส่ในท้องปลาเลยนะคะ ปิดฝาหม้อไว้ รอให้ปลาสุกจั่งสิใส่ผักเด้อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักที่เราสิเอาไปลวกนะคะ มีกะหล่ำปลีค่ะ ผักบุ้ง ขึ้นฉ่ายค่ะ มีเห็ดพร้อมนะคะ แล้วก็มะเขือกรอบ กระเจี๊ยบเขียว ถั่วพูค่ะ ใบแมงลักนะคะ เดี๋ยวเราสิเอานำไปนึ่งกันนะคะ ตอนนี้ปลาของเราก็สุกแล้วนะคะ ใส่มะเขือลงไปค่ะ ใส่ผักที่สุกยากลงไปก่อนค่ะ ตามด้วยกะหล่ำปลีค่ะ กระเจี๊ยบเขียว เห็ดจ้ะ ถั่วพูค่ะ ผักเยอะๆ เลยนะคะ ผักบุ้งค่ะ ตั้งโอค่ะ ลืมอันนี้ค่ะพี่น้อง ดอกหอม ใส่ดอกหอมไปด้วยนะ ดอกหอมนี่หวานมาก ตบท้ายด้วยใบแมงลักหอมๆ เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาค่ะ รอจนกว่าจะสุกนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ นึ่งปลา ฝั่งนี้ก็จะเป็นผักนะคะ ผักนานาชนิดเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ หน้าตาน่าทาน ลวกนานไปหน่อยเละเลย เละตุ้มเป๊ะ ละละเละตุ้มเป๊ะ นี่คือปลาทับทิมนะคะเพื่อนๆ กับผักเยอะแยะมากมาย เสร็จแล้ว พร้อมกับน้ำจิ้มค่ะทุกคน มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วจ้า นี่ค่ะ จิ้มแจ่ว แจ่วมะเขือเทศ แจ่วส้มนะคะเนาะ แล้วก็นึ่งปลาทับทิมนะคะ กับผักเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวน้ำทิพย์ได้เฮ็ดคลิปดีๆ ออกมาให้ทุกคนได้รับชมเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ